ไปสะพานปลานะ สะพานปลาบางบอนสาม ไปหาปลาแปลกๆมาไว้ขายกัน ลุยเลยจ้า ลุยเต็มที่ตอนนี้ ร่างกายพร้อมแล้ว ร่างกายพร้อมแล้วลุยเต็มที่ เศร้าเฮ็ดบ่ได้ดอกคน คนเคยเฮ็ด แม่นบ่คือเจ้าว่า มื้อใดตุยพู้นแหล้วจั่งสิเซาเฮ็ด <laughs> แม่นบ่พี่น้อง ว่าบ่คนเคยเฮ็ดน่ะ นั่งอยู่บ้าน เต็มมื้อสองมื้อนี่ก็ บ่รู้สิเฮ็ดหยังล่ะ สะพานปลาบางบอนสามไปกันเลย ลุยคนเดียวเลยจ้า ลุยคนเดียว ลุยคนเดียว ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชม